บ้านเกศสิริช่วยผ่อนบ้านเดือนละ ห้าพัน บาท นานถึง สิบสอง เดือน โปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนและวาเลนไทน์จองฟรีไปเลย ศูนย์ บาท พิกัดโครงการบ้านเกศสิริตั้งอยู่ที่มาบยางพรซอยหนึ่งใกล้กับถนนเส้นสี่แยกมาบเตย
ใกล้
และยังอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ในใจกลางปลวกแดงอาทิเช่น โรงพยาบาลกรุงเทพปลวกแดง และห้าง ซี เค พลาซ่าปลวกแดงพิเศษสุดๆ
พิ
จองบ้านวันนี้ รับของแถมมากมายกว่า สิบสี่ รายการ รวมมูลค่าแล้วมากกว่า
รวม
สามแสน บาทเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับตัวบ้านทางโครงการออกแบบมาเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสร้างบนที่ดิน
สร้าง
ห้าสิบหก ตารางวาสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง
ส
สอง คัน และที่เห็นหน้าบ้านมีสวนสวยๆแบบนี้แน่นอนค่ะว่าทางโครงการเขาแถมฟรีจัดสวนให้แบบนี้ทุกหลังเลยค่ะเพื่อนๆ
และ นี้
เห็นบ้านหลังใหญ่แบบนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจกันไปนะคะเพื่อนๆ ทางโครงการเขาตั้งราคามาเพียง สอง ล้านต้นๆเท่านั้นเองค่ะ และวัสดุอุปกรณ์ในการก่อสร้างบ้านหลังนี้
ค่ะ
ทางโครงการเขาก็คัดสรรมาอย่างดี เดี๋ยวพลอยจะพาไปชมด้านในนะคะ
ดี
ว่าจะสวยงามและกว้างขวางขนาดไหน สำหรับภายในตัวบ้านหลังนี้ประกอบไปด้วย สาม ห้องนอนสอง
สอง
ห้องน้ำหนึ่ง
หนึ่ง
ห้องครัวและ
และ
สอง ห้องโถงค่ะเดี๋ยวพลอยจะพาไปดูว่า
ค่ะ
สอง ห้องโถงที่ว่าจะเป็นแบบไหนตามพลอยมาเลยค่ะ ในส่วนของห้องโถงจะมีโคมไฟระย้าตกแต่งแบบนี้ให้ทั้งสองเซตเลยนะคะเพื่อนๆได้แบบนี้ไปทุกหลังเลยค่ะยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
ทางโครงการเขายังแถมฟรี built-in ชั้นวางทีวีให้แบบนี้ด้วยค่ะได้ไปทุกหลังไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่มเลยนะคะเพื่อนๆ
ค่ะ
เดี๋ยวตามพลอยไปดูโถงที่สองกันต่อเลยค่ะสำหรับโถงนี้สามารถวางโต๊ะทานข้าวได้นะคะ
ค่ะ
มีหน้าต่างให้รับลมรับแสงด้วยค่ะเพื่อนๆมาจะเป็นโซนห้องครัวนะคะ
ถัด
ที่โครงการเขา built-in เคาน์เตอร์ซิงค์ครัวมาให้เป็นรูปตัว
ค่ะ
L แบบนี้แล้วนะคะ พร้อมปูกระเบื้องและมีช่องหน้าต่างเอาไว้ระบายกลิ่นเวลาเพื่อนๆทำกับข้าวค่ะเดี๋ยวตามพลอยมาดูกันต่อที่โซนห้องนอนเลยค่ะห้องแรกเป็นห้อง
เอา ค่ะ ค่ะ
master bedroom นะคะเพื่อนๆสำหรับห้องนี้ทางโครงการเขาออกแบบมาให้มีกระจกบานใหญ่ๆ เชื่อมต่อกับชมสวนหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆและยังมีบานหน้าต่างบานสไลด์มาให้อีกสองบาน
จุด
มาพร้อมฝ้าหลุมและโคมไฟสุดหรูแบบนี้เลยค่ะสำหรับห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวตามพลอยมาดูกันเลย
ค่ะ
ทางโครงการเขาออกแบบห้องน้ำมาได้มีขนาดที่พอเหมาะมาพร้อมการปูกระเบื้องเต็มพื้นที่
เลย
และติดตั้งชุดฝักบัว
ที่
rain shower ขนาดใหญ่มาพร้อมเซ็ตสุขภัณฑ์ครบชุด และถัดมาก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องไว้สำหรับรับแขกหรือเวลามีเพื่อนมาบ้านก็สามารถให้เพื่อนๆมาใช้ห้องน้ำห้องนี้หรือครอบครัวไหนที่มีสมาชิกพักอีกสองห้องนอนก็สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้รองรับได้ค่ะชุดสุขภัณฑ์ของทางโครงการเลือกของเกรดดีมีคุณภาพใช้งานได้ทนทานแข็งแรงแน่นอนค่ะตามพลอยไปดูห้องนอนที่สองกันต่อเลยค่ะสำหรับห้องนอนที่สองนะคะเขาก็มีบานหน้าต่างกว้างๆแบบนี้มาให้
เอา หรือ ก็ ค่ะ ภาพ ค่ะ ค่ะ
และยังมีพื้นที่ขนาดใหญ่มาพร้อมจุดปลั๊กไฟ service ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ ถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่สามค่ะ เปิดเข้ามาด้านในก็กว้างเช่นกันค่ะเพื่อนๆหน้าต่างบานสไลด์มาให้กว้างๆแบบพื้นที่ในห้องมีขนาดที่พอเหมาะนะคะ
มี นี้
เหมาะสำหรับเวลามีญาติมาพักที่บ้านหรือบ้านไหนมีสมาชิกที่มากกว่าสามคนก็สามารถพักได้ทั้งสองห้องเลยค่ะ
คะ หรือ
มาพร้อมจุด
ค่ะ
service ปลั๊กไฟให้แบบนี้ทุกห้อง เรียกได้ว่าโครงการเขาออกแบบมาให้ลงตัวสุดๆเลยค่ะ ยังไม่หมดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ตามพลอยมาดูหลังบ้านกันต่อเลยค่ะทางโครงการเขายังมีแถมพิเศษให้อีกนะคะ
เพื่อน
เป็นถังดักไขมันค่ะ เวลาเราล้างจานนะคะ ก็จะมีเศษอาหารออกมาตรงจุดนี้เราสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับโปรโมชั่นของแถมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
คะ เพื่อน
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากทราบว่ามีแถมอะไรบ้าง ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาชมบ้านจริง ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามหรือโทรมานัดล่วงหน้าได้เลยนะโครงการเขาเปิดบ้านให้ชมทุกวันไม่มีวันหยุดเลยค่ะสำหรับวันนี้พลอยก็พาเพื่อนๆชมบ้านครบทั้งด้านนอกและด้านในตัวบ้านแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ
นะคะ ค่ะ
บ๊ายบาย